ก๋วยเตี๋ยวค่ะ ก๋วยเตี๋ยวตามมีตามเกิดนะคะ ใครอยากกินก๋วยเตี๋ยวกับพี่สายทองมาเลย <laughs> ตั้งชื่อตามมีตามเกิด ก็คือมันเครื่องไม่ครบเนาะ ถ้าเราปรุงน้ำซุปอร่อยอร่อยมันก็จะอร่อยนะ ถึงเครื่องมันจะไม่ครบก็มันก็มีแค่ลูกชิ้นกับหมูสับเอง อยู่ต่างประเทศก็อย่างนี้แหละ ขาดขาดเกินเกินนะคะ แต่รู้สึกว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยว ก็เลยลุกขึ้นมาทำก๋วยเตี๋ยวนะคะ ใครสนใจอยากมาทานกับพี่สายทองก็มาเลยเนาะ